พิธีลงนามสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อการวิจัยและพัฒนา เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือวพย.บริษัทสิทธิบัตรไทยจำกัดและบริษัท แอคทีฟ ยี่สิบแปด จำกัด ได้กำหนดให้มีพิธีลงนามสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ทีมคณะผู้วิจัยนำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิราวุฒิเพชรเย็นได้นำมาพัฒนาและสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อาหารเสริม CCAN Plus ซี บี ดี ออกสู่ตลาดเพื่อนำงานวิจัยมาพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณะและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และพืชสมุนไพรและนำงานวิจัยมาพัฒนานวัตกรรมและสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้านผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และพืชสมุนไพรส่งเสริมความร่วมมือในการจัดประชุมและสัมมนาทางวิชาการด้านผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และพืชสมุนไพรทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ
วันนี้นะครับก็ยินดีมากครับที่ทาง ธรรมศาสตร์ได้มีโอกาสร่วมต้อนรับนะครับท่าน ผู้บริหารจากหน่วยงานภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารของบริษัทสิทธิบัตรไทยจำกัดนะครับท่านผู้บริหารของบริษัท Active ยี่สิบแปด จำกัด รวมทั้งท่านประธาน มูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ทั้งสามท่านให้เกียรติกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการเข้ามาร่วมในพิธีลงนามสัญญานะครับอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญานะครับซึ่ง ทรัพย์สินทางปัญญาวันนี้ก็เป็นของท่านรองศาสตราจารย์ดรชิราวุธ เพชรเย็นนะครับซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็ต้อง เรียนว่า อย่างผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับมหาวิทยาลัยนะครับก็คือการที่เราจะต้องผลิตและก็สร้างสรรค์งานวิจัยที่มีคุณภาพนะครับ งานวิจัยที่ดีก็แน่นอนนะครับก็ต้องมีคุณค่าในทางวิชาการแต่ผมคิดว่ามันจะไปได้ดีกว่านั้นถ้า งานวิจัยทั้งหลายไม่ใช่จำกัดอยู่แค่การใช้ประโยชน์ในมุมของการเผยแพร่องค์ความรู้ในทางวิชาการเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอด ไปสู่ การพาณิชย์หรือ ในเชิงของอุตสาหกรรมซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็นับได้ว่าจะเป็นการช่วยให้เกิดประโยชน์ต่อ ประเทศชาติและก็สังคมของเราโดยส่วนรวมนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็น จุดเริ่มต้นเล็กๆที่ดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่สิทธิบัตรของท่านอาจารย์ชิราวุธในวันนี้ก็ได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รับการลงนามอนุญาตในการใช้สิทธิบัตรซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักวิจัยท่านอื่นๆนะครับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ของสถาบันการศึกษาอื่นๆด้วยครับ
จากผลงานของเราเนี่ยที่เราทำมาแล้วเนี่ยก็ ทำมาหลายเรื่องนะครับก็ ก็จะเน้นตรงนี้ว่าจะนำไปใช้ให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับรวมถึงประเด็นที่สำคัญสำคัญก็คือว่า ถ้า เรื่องราวอันไหนที่ดีเนี่ยอาจจะ สามารถนำไปสู่ช่องทางในการ หาทุนในการดำเนินงานได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าการวิจัยบางเรื่องเนี่ย จำเป็นจะต้องใช้เงินทุน มากมายมหาศาล ทีนี้ผมมาดูว่าผลงานวิจัยทั้งสามเรื่องวันนี้ที่นำเสนอมา แล้วเนี่ยนะครับ เป็นผลงานที่ อยู่ในเกณฑ์ของ ความสำเร็จระดับสูง แล้วก็ได้รางวัลต่างๆ นานาเป็นนานาชาติด้วยนะครับจำต้องหยุดอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้ละ ต้องขับเคลื่อนออกไปข้างนอกให้ประชาชนได้ได้รับรู้ แล้วก็ อันนี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นประโยชน์ต่อนานาชาติด้วย ว่าเป็นอาจจะเป็นผลงานที่ทาง ทางหน่วยงานอื่น หรือทางชาติอื่นเนี่ยยังไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ หรือว่ายังไม่ยังไม่เห็นไม่เห็นผลนะครับ ก็ก็ยินดีที่จะ ดำเนินการต่อในเรื่องนี้เป็นการคล้ายๆต่อต่อระยะได้นะครับทำให้ มีมีความมีประโยชน์กับสาธารณชนได้อย่างเต็มที่นะครับ
ต้องบอกว่าแผนต่อยอดจากงานวิจัยนี้คือเอ่อเราได้รับทุนสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่จะให้ ทำยังไงก็ได้ให้งานวิจัยนะครับ เข้าสู่ สังคมนะครับรับใช้ประชาชนได้ได้มากยิ่งขึ้นเราก็มีการศึกษาปัจจัยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น กลุ่มผู้ป่วยต่างๆนะครับเพราะว่าแน่นอนครับเราศึกษาถึงถึงกลไกการเข้าไปทำปฏิกิริยากลไกการดูดซึมของสารสำคัญแล้วเนี่ยครับเราได้ มีการศึกษาร่วมกับอาจารย์แพทย์ของของทางเรานะครับไม่ว่าจะเป็นของทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์หรือวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านคณบดีมาอย่างต่อเนื่องที่จะทำการวิจัยในคนทำการวิจัยในสัตว์เพื่อที่จะ ผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มีประโยชน์ต่อไปมาให้กับผู้บริโภคต่อไปครับ
คือต้องบอกว่าในในนามของ Active ก็คือผู้แทนจำหน่ายเนาะอ่าในส่วนของผู้แทนจำหน่ายเนี่ยเราก็เอ่อมีความรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันคือ rare item ของวงการของผู้แทนจำหน่ายเลยเพราะว่าน้อยมากในตลาดอาหารเสริมบ้านเราที่ที่จะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับของประเทศละกันค่ะเข้ามาเข้ามาช่วยกันสนับสนุนจุดเนี้ยมันจะช่วยทำให้ วงการอาหารเสริมบ้านเราเนี่ยตื่นตัวเพราะว่าต้องบอกว่าเงินเราก็รั่วไหลไปวิตามินอาหารเสริมต่างประเทศเยอะแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วนักวิจัยเก่งๆในไทยเราก็เยอะมากแล้วก็อันเนี้ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะที่จะทำให้เอ่อกระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจแล้วก็วงการอาหารเสริมบ้านเราให้ เขาเรียกว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนอย่างที่เราไปไปแข่งขันมาแล้วได้ได้เหรียญทองกลับมาค่ะ
สุดท้ายนะครับในฐานะนะครับของเอ่อเป็นตัวแทนของนักวิจัยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณ ท่านผู้บริหารคณะ ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอธิการบดีนะครับ ท่านคณบดี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับท่านคณบดีวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็ Center of Excellence หรือหน่วยงานวิจัยขั้นสูงนะครับภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นักวิจัย ที่อยู่ในกลุ่มวิจัยนะครับทุกๆท่านรวมถึงนักศึกษาทุกๆคนนะครับที่เป็น หนึ่งในฟันเฟืองสำคัญในการที่จะพัฒนางานวิจัยที่ดีและมีคุณภาพอันนี้มารับใช้สังคมนะครับเหมือนกับที่เราทำทำตาม มอตโต้ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคือเราเองเนี่ยเราไม่ไม่ทิ้งความเป็นธรรมศาสตร์ดังนั้นธรรมศาสตร์ก็สอนให้เรารับใช้ประชาชน ก็ ขอฝาก ผลงานที่เป็นผลงานของนักวิจัยไทยเนี่ยครับเราเชื่อว่างานวิจัยของเราก็ทำมาอย่างประณีตนะครับแล้วก็ทำมาอย่างพิถีพิถัน มีการทดสอบวิเคราะห์ทดลองกันอย่างละเอียดนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติ นานาชาติก็ยังให้ความ เชื่อถือเราเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับความเมตตาและความเชื่อถือจาก คนไทยของเรากันเองด้วยสนับสนุนคนไทยสนับสนุนงานวิจัยไทยครับ